ลูซี่789 เว็บเดียวเล่นได้ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีปิดปรับปรุง มีเกมใหม่ๆ มากมาย ไม่ต้องโยกเงิน แอดไลน์ได้ที่ @lucy789 สวัสดีครับพบกับสุข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ทีมชาติไทยเหินฟ้าทำศึกบอลโลกที่ UAE เจ ธนวัฒน์ตามสมทบ ช้างศึกลุยฟุตบอลโลก อากิระ นิชิโนะนะครับกุนซือทีมชาติไทยพร้อมด้วย 39 ขุนพลทัพช้างศึก เหินฟ้ามุ่งหน้าสู่ประเทศ UAE เพื่อทำการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม G 3 นัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย UAE และมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ เพื่อลุ้นเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายต่อไป ขณะที่เจชนาธิปสรงกระสินธ์และเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งเลือดไทยจากเลสเตอร์ซิตี้และคอนซาโดเลซัปโปโรตามสมทบในทีหลังนะครับ ความเคลื่อนไหวในศึกฟุตบอลทีมชาติไทยชุดแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G 3 นัดสุดท้ายที่จะพบอินโดนีเซีย UAE และมาเลเซียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ภายใต้การกุมทัพของอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่น ล่าสุดนะครับทัพช้างศึกก็ได้ออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งสู่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้ว เพื่อไปทำการแข่งขันเมื่อช่วงดึกของค่ำคืนวันที่ 21 พฤษภาคม ด้วยสายการบิน TG 4503 โดยมีนักเตะร่วมเดินทางไปด้วยทั้งสิ้น 39 ราย ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตู 6 ราย ศิวรักษ์เทศสุนเนินจากบุรีรัมย์ ชัดชัยบุตรพรหมจากบีจีปทุม ประวัติคำไหมจากสมุทรปราการซิตี้ สรานนท์อนุอินทร์จากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด วรวุฒิศรีสุภาจากการท่าเรือไทย FC สมพรยศจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ด กองกลาง 4 ราย กองหลัง 14 ราย ศศลักษณ์ไหประเคน พรรษาเหมวิบูลย์ นฤบดินทร์วีรวัฒนโดม จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นิธพงษ์เสลานนท์ จตุรพัฒน์สัจธรรม วรวุฒินามเวชจากการท่าเรือไทย FC สุพรรณทองสง สุพรรณบุรี FC ประวีตันทเตมีจากราชบุรีมิตรผล FC สันติภาพจันง่อม จากพีจีปทุมยูไนเต็ด เฮนเนสโตภูมิภาจากสมุทรปราการซิตี้ มานูเอลทัมเบีย คริสตองโด จากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี สถาพรแดงศรีจากตราด FC กองกลาง 15 คนสรัตยูเย็นปฐมพลเจริญรัตนพิลม ทิติพันธ์พ่วงจันทร์มัญญาปุริสายจากบีจีปทุมยูไนเต็ด พิทวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเอกนิษฐ์ปัญญาศิวกรเตียนตระกูลจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดวีระเทพป้อมพันธ์จาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดสุภโชคสารชาติจักรพันธ์แก้วพรหมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจริญศักดิ์วงกร ธีรพลเยาะเย้ยจากสมุทรปราการซิตี้ธนบุญเกษรัตน์จากการท่าเรือ FC พานุพงศ์พลซาวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากชลบุรี FC ส่วนกองหน้า4รายณัฐวุฒิสุขสมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอดิศักดิ์ไกรสอนจากการท่าเรือ FC ขณะที่อีก2รายนะครับเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้เคลียร์เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหลังจากปิดพรีเมียร์ลีกในวันที่ 23 พฤศจิกายนก็จะไปสมทบที่ UAE ขณะที่เจชนาธิปสงกสินนักเตะคอนโซเรซัปโปโรยังเป็นไปตามแผนเดิมยังไม่มีการแจ้งถอนตัวแต่อย่างใดก่อนที่จะมาร่วมทีมหลังเตะเจลีกในวันที่ 29 พฤษภาคมรวมแล้วทั้งหมดมี 41 คนทีนี้โปรแกรมต่างๆของทีมชาติไทยที่วางเอาไว้หลังเดินทางถึงประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE จะมีคิวอุ่นแข้ง2นัดในวันที่ 25 พฤษภาคมพบกับโอมานวันที่ 29 พฤษภาคมพบกับทาจิกิสถานจะไม่มีการถ่ายทอดสดกลับมาเมืองไทยแต่จะมีลิงก์ให้ดูจากไทยฟุตบอลนิว โดยท่านอากิระนิชิโนะกุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่นจะดูความพร้อมของทุกคนในช่วงเวลาที่เหลือ 12 วันก่อนถึงการแข่งขันเกมแรกกับอินโดนีเซียและตัดตัวเพื่อส่งชื่อทำศึกในเกมแรกต่อไปซึ่งการแข่งขันทั้ง3เกมนั้นสามารถเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นได้ทุกนัดนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G 3 นัดสุดท้ายของทีมชาติไทยของเราซึ่งจะแข่งขันกันตามเวลาประเทศไทยประกอบด้วย วันที่ 3 มิถุนายนพบกับอินโดนีเซียตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5:45 น.ที่สนามอันมูมาตูมสเตเดียม วันที่ 7 มิถุนายนพบกับ UAE ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5:45 น.ณ สนามซาบิลสเตเดียม และวันที่ 15 มิถุนายนพบกับทีมชาติมาเลเซีย ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5:45 น.ที่สนามอัลมาตูมสเตเดียม สำหรับสถานการณ์ตารางคะแนนในกลุ่ม G ล่าสุดอันดับที่ 1 เวียดนามแข่ง 5 นัดมี 11 แต้มอันดับที่ 2 มาเลเซียแข่ง 5 นัดมี 9 แต้มอันดับที่ 3 ไทยแข่ง 5 นัดมี 8 แต้มอันดับที่ 4 UAE แข่ง 4 นัดมี 6 แต้มและอันดับที่ 5 อินโดนีเซียแข่ง 5 นัดแพ้รวดไม่มีแต้ม โดยการเข้ารอบต่อไปจะคัดเอาแชมป์ของ 8 กลุ่มเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายส่วนที่ 2 จะคัดจาก 4 ทีมจาก 8 กลุ่มซึ่งทุกนัดทีมชาติไทยลงสนามทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดให้กับแฟนบอลชาวไทยได้ชมเกมกันอีกด้วยนะครับลุ้นไปด้วยกัน ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นหรือธีราทรจะอำลาทีมชาติ ควันหลงหลังจากสมาคมฟุตบอลไทยได้รับแจ้งจากสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นถึงสถานการณ์ที่ยังน่ากังวลนะครับหลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นมีการยกระดับมาตรการการป้องกันโควิด -19 และจะต้องมีการกักตัวอย่างน้อย 14 วันหากมีการเดินทางสู่เข้าประเทศ ซึ่งนั่นส่งผลให้ธีราทรบุญมาทันจำเป็นจะต้องถอนตัวจากทัพทีมชาติไทยชุดลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนื่องจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์หากธีราทรเดินทางไปร่วมทีมหรือทำภารกิจกับทีมชาติไทยจะทำให้มารินอสไม่สามารถใช้งานเขาได้นานกว่า 5 สัปดาห์ ล่าสุดนะครับแฟนเพจ เจดิออนไทยแลนด์ญี่ปุ่นได้นำความคิดเห็นของแฟนบอลสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เป็นชาวญี่ปุ่นมาเผยแพร่ล้วนแล้วแต่ยกย่องแบ็กซ้ายทีมชาติไทยนะครับ ข้อความที่ 1 บุญจังให้ความสำคัญกับมารินอสมากกว่าถึงขนาดยอมถอนตัวจากทีมชาติไทยเลยหรือเนี่ยคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลยนะหรือเขาจะเลิกเล่นทีมชาติไปเลยหรือเปล่า ความคิดเห็นที่ 2 ดูเหมือนธีราทรจะถอนตัวจากทีมชาติไทยแล้วนะด้วยอายุแล้วเป็นไปได้นี่อาจจะเป็นการลุยฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังเป็นกัปตันทีมด้วยเดาได้เลยว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากๆและต่อให้เจ้าตัวไปร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกกับทีมชาติไทยก็มีเกมพบกับ UAE ที่ต้องแข่งขันกันกลางเดือนมิถุนายนและเดินทางกลับเข้าญี่ปุ่นจากนั้นต้องกักตัวอีก 2 อาทิตย์ต่อให้กลับมาซ้อมกับทีมได้แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เล่นเกมเจลีกในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมก็คงน้อยเต็มที่ผมไม่รู้ว่าธีราทรน่ะจะมีโอกาสได้กลับไปร่วมกับทีมชาติไทยอีกหรือไม่แต่การตัดสินใจครั้งนี้ของเจ้าตัวสำหรับมารินอสแล้วถือเป็นเรื่องที่ดีว่าแต่ชนาธิป สรงกระสินธ์ของซัปโปโรที่จะเล่นให้กับเราในเกมเพลย์ออฟลูวันครับในช่วงคัดบอลโลกพอดีเขาเอายังไงกันหรอ ข้อความที่ 3 จริงๆแล้วก็ไม่ต้องถอนตัวจากทีมชาติก็ได้ต่อให้นายไม่อยู่ทีมมารินอสก็ไหวอยู่นะธีราทร ข้อความที่ 4 ผมคิดว่าการถอนตัวในครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณหรือการตัดสินที่หนักมากของธีราทรเพราะเขาไม่รู้เลยว่าจากนี้ไปจะได้มีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหรือไม่ อาจเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่เผื่อใจว่าจะไม่กลับไปติดทีมชาติอีกก็ได้การแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในเดือนหน้าหากไม่ติด2อันดับแรกของกลุ่มก็ถือว่าตกรอบตรงนี้โค้ชนิชิโนะก็อาจลาออกด้วยเช่นเดียวกันการตัดสินใจของธีราทรเลือกทีมมารินอสมาก่อนพวกเราทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรมารินอส ต้องน้อมรับการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้เอาไว้ด้วยดีเลยแหละครับผมหวังว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้ารอบคัดเลือกในครั้งนี้และการเดินทางระหว่างประเทศทำได้ง่ายขึ้นท้ายสุดธีราทรได้กลับไปเล่นทีมชาติไทยอีกครั้ง ข้อความที่ 5 ตอนที่มารินอสได้แชมป์ธีราทรพูดให้เกียรติถึงทีมตั้งเยอะ แถมตอนมีข่าวลืออาจจะย้ายทีมเจ้าตัวก็มาโพสต์ทำนองว่าเขารักและมีความสุขที่มารินอสมากๆในครั้งนี้เจ้าตัวปฏิเสธทีมชาติเพื่อทีมมารินอสอีกผมรักเขามากจริงๆยังไงช่วยจัดเท้าซ้ายปลิดวิญญาณงามๆให้ชมอีกสักดอกนะ ข้อความที่ 6 คนระดับกัปตันทีมชาติประกาศถอนตัวงานนี้เจ้าตัวคงคิดหนักและเตรียมใจไว้พร้อมแล้วแน่ๆจากนี้ต่อไปอยากให้แฟนๆช่วยสนับสนุนเขาให้มากที่สุดในการเล่นที่สโมสรเท่าที่จะทำได้ ข้อความที่ 7 บุญจังสุดยอดเลย แต่คิดว่าเจ้าตัวคงกลุ้มใจเยอะเหมือนกันนะสำหรับทีมชาติไทยจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้และมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดพบกับทีมชาติโอมานในวันที่ 25 พฤษภาคมและพบกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันที่ 29 พฤษภาคมโดย 3 นัดที่เหลืออยู่ของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G มีดังนี้โดยวันที่ 3 มิถุนายนพบกับอินโดนีเซียวันที่ 7 มิถุนายนพบกับ UAE และวันที่ 15 มิถุนายนพบกับมาเลเซีย นี่เป็นความคิดเห็นแฟนบอลของญี่ปุ่นนะครับก็น่าสงสารบุญจังอยู่นะครับต้องตัดสินใจลำบากจริงๆนะฮะก็ต้องติดตามชมกันต่อไป